น้อง CryBaby คือเนียนมากเลยนะ ด้านขวามือนี้เป็นรูปของพี่ลายนะ เบ้อเร่อเลย เราจะเจอภาพของอาจารย์ถวัลย์นะ ภาพนี้ทรงพลังมาก อันนี้คือถ้าเกิดใครไป Exhibition ของน้อง Mackcha ตอนต้นปีก็ จะเห็นเป็นภาพแรกเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมฮอนะครับ วันนี้ผมพามาร้านที่ตกแต่งด้วยงาน art นะครับ คือผมเห็นในรูปแล้วคือสวยมาก ร้านนี้ชื่อว่าร้านพริ้วนะครับ ซึ่งเขาแบ่งเป็นสองโซนนะครับ ก็คือโซนคาเฟ่กับโซนอาหารเนอะ เดี๋ยวผมจะพาเดินโซนของคาเฟ่ก่อน เพราะว่าเขาปิดโซนเนี้ยห้าโมงเย็นนะ ถ้าเพื่อนๆอยากมาต้องรีบมาก่อนนะครับ ส่วนอีกโซนหนึ่งร้านอาหารเนี่ยปิดประมาณสองทุ่ม ถ้าใครพร้อมแล้วผมฝากกด subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันฟูโอเคครับ นี่เป็นโซนคาเฟ่นะครับ ด้านหน้าร้านเนอะ ตรงนี้เขียนเป็นคำว่าพริ้วภาษาอังกฤษนะครับ อ่า เราไปดูกันนะครับ ปึ๊บ ผ่านมาเจอรูปแรกนะครับ อันนี้เป็นรูปที่วาดแล้วก็มีงานทอยต่างๆนะครับ มีคอ มี CryBaby เนอะ มีลาบูบู มีชินจังด้วย อันนี้เป็นเบจิต้าลิงยักษ์นะครับ อันนี้งานคอต่างๆ มีแบบิกนะครับ เฮ้ย มีฮิโรโนะด้วย นะ มีดีมูด้วย ด้านซ้ายนี่เป็นงานของก้ามนะครับ อันเนียนมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นภาพน้องวันดานะครับ ภาพจริงสวยมากเลย น้อง CryBaby คือเนียนมากเลยนะ รายละเอียดดีมาก มันจะมีส่วนด้านกับส่วนเงา ส่วนหน้าคือดีมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่นะครับ แล้วก็ด้านขวามือนี้เป็นรูปของพี่ลายนะ เบ้อเร่อเลย เป็นรูปสองรูปต่อกันนะครับ ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูโซนของอาหารกันบ้างนะครับ ก็โซนนี้อย่างที่บอกไปว่าปิดสองทุ่มเนอะ ก็เดี๋ยวมาดูหน้าร้านกันนะครับ อ่า ด้านหน้าจะเห็นเมนูเนอะ น่าทานมากเลยนะครับ ผมดูจากในภาพก็รู้สึกว่าน่าทานมาก ร้านคือตกแต่งเป็นแบบ กระจกบานใหญ่ๆเนอะ คือค่อนข้างโล่งโปร่งเลยแหละ ก็ เข้ามาด้านขวามือเป็น พวกขนมนะครับ แล้วก็ ด้านในภาพแรกเลย เราจะเจอภาพของอาจารย์ถวัลย์นะ ภาพนี้ทรงพลังมาก จริงๆด้านบนจะมีภาพของพี่เบนซ์ด้วยนะครับ Benzilla โอ้โห ตรงส่วนนี้เป็น sculpture นะครับ ของพี่ช้างออฟ Art นะ ผมเข้าใจว่าคุณตันก็ซื้อตัว sculpture นี้ไปด้วยเหมือนกันนะ สวยเลยล่ะครับ โซนด้านในจะเป็นภาพของน้อง Mackcha นะครับ สวยมาก อันนี้คือถ้าเกิดใครไป exhibition ของน้อง Mackcha ตอนต้นปีก็ จะเห็นเป็นภาพแรกเลยนะครับ ภาพนี้จะใหญ่สุด โอเคครับ ลองชิมชาเขียวมัทฉะยูสุนะครับ ก็ อันนี้คือสั่งมาจากที่ร้านคาเฟ่นะ อืม อร่อยนะ เข้มข้นดี นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็มานะครับ แล้วก็มาเสพ art ด้วยเนาะ ก็ที่ ฝั่งร้านอาหารเนี่ย ผมสั่ง กับข้าวมาสองอย่างเนาะ อันนี้ดีกว่า เพราะว่าอันนี้เห็นแล้วแบบ ในรูปชอบมาก อ่า นี่นะครับ อันนี้คือ มัสมั่นหมู มา โอเค ลองชิมดู อืม อร่อยนะ แล้วก็มีรสชาติแบบ หวานๆหน่อย อร่อย อร่อย ไม่ค่อยเผ็ดมาก คนกินไม่เผ็ดก็กินได้ อืม อร่อย ชิมอีกที แต่หมูเขานิ่มมาก เปื่อยมากอ่ะ นิ่ม นี่ อืม อืม อร่อย อร่อยมาก แถมมุมนี้นะ เห็นภาพน้อง Mackcha ด้วย คือดีมาก ให้ดูอีกอันหนึ่งที่เราสั่งมา อันนี้คือไก่ผัดตะไคร้นะครับ อ่า ดูนะ น่ากินเนาะ โอเค นี่ นะครับ คือรสชาติมันค่อนข้างเข้มข้น แล้วก็ตัวชิ้นเนื้อเขาว่านิ่มดี อร่อย นี้ก็ประมาณนี้เนอะก็ ผมคิดว่าคงมาอีกแหละแล้วก็วันนี้อาจจะถ่ายแบบว่าเขินๆเลยนะเพราะว่าก็เกรงใจร้านแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ในร้านด้วยนะครับผมก็พยายามถ่ายตอนที่ไม่มีลูกค้าเนอะถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับบ๊ายบาย